สวัสดีทีมงานทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาประชุมสรุปโครงการ บริการวิชาการที่เราดำเนินการที่ผ่านมานะคะ ก็คือโครงการ DEC Digital Entrepreneurship Training Course นะคะการยกระดับทักษะบุคลากรสู่การเป็นผู้ประกอบการยุคใหม่สำหรับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ วันนี้เดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงในหัวข้อต่างๆ ว่าหลังจากที่เราดำเนินงานไปแล้วเนี่ยมันเกิดผลดำเนินงานแล้วก็เราจะต่อยอดยังไงบ้างนะคะ
เราเห็นว่าวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเรายังขาดทักษะบางอย่าง เช่น ทักษะในเรื่องของการบริหารงานกลุ่ม ทักษะในเรื่องของการคำนวณต้นทุน ทักษะในเรื่องของดิจิทัลต่างๆ หรือนวัตกรรมต่างๆ ซึ่งเราก็นำจุดบกพร่องพวกนี้ค่ะเข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็มีการบูรณาการกับศาสตร์ต่างๆอะค่ะ เช่น ในศาสตร์ของคณะวิทยาการจัดการ ซึ่งเราเนี่ยมีความโดดเด่นด้านการบริหารนะคะ เช่น การจัดการธุรกิจดิจิทัลและนวัตกรรมนะคะ แล้วก็เอาคอมพิวเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้อง เอาการเงินและการลงทุน เอาธุรกิจระหว่างประเทศ เอาการค้าสมัยใหม่ เอาบัญชี แล้วก็เอาการตลาดเข้ามาบูรณาการให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเราเนี่ยมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนขึ้นค่ะ
นโยบายเรานะคะก็ลงพื้นที่เพื่อช่วยประชาชนในพื้นที่นะคะนโยบายหลักทีนี้เนี่ยด้วยการวิธีการวิจัยนะคะจากการวิจัยในลงพื้นที่นะคะช่วยเกี่ยวกับการความยากจนลดความยากจนนะคะความเหลื่อมล้ำซึ่งเราพบว่าจังหวัดปัตตานีนะคะชาวประมงเนี่ยมีความยากจนมากที่สุดเลยค่ะในประเทศดังนั้นเราก็เลยลงพื้นที่ศึกษาก็พบว่าเขายังคงขาดนะคะในการที่จะสร้างรายได้ให้มีความมั่นคงเราก็เลยลงไปแปรรูปค่ะผลิตภัณฑ์นะคะอาหารทะเลแล้วเราก็พบว่าชาวบ้านนี่ค่ะยังคงขาดนะคะเกี่ยวกับความรู้ด้านการจัดทำเอกสารเมื่อมีการขายจำหน่ายสินค้าขึ้นนะคะบันทึกต้นทุนนะคะชาวบ้านยังคงขาดทักษะด้านนี้เราก็เลยจัดที่มาของบริการวิชาการนะคะเพื่อช่วยให้ชาวบ้านนะคะได้บันทึกรับรู้ว่าต้นทุนหรือจุดที่ตัวเองเนี่ยต้องจำหน่ายสินค้าเท่าไหร่เราถึงจะคุ้มทุนและไม่ขาดทุนนะคะ
กลุ่มเป้าหมายในการดำเนินงานประกอบด้วยบุคลากรของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งประกอบไปด้วย 5 กลุ่ม
โดยมีได้แก่นะคะก็คือกลุ่มที่1นะคะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปอาหารบ้านกำปงบุรีค่ะกลุ่มที่2นะคะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บุนาดาราค่ะกลุ่มที่3นะคะกลุ่มวิสาหกิจเกษตรอินทรีย์และสมุนไพรนะคะบ้านประชานิมิตนะคะชาวดาวอินคาค่ะส่วนกลุ่มที่4นะคะก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าคลุมผมสตรีนะคะบ้านเราเองค่ะและกลุ่มที่5นะคะกลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรรุ่นใหม่นะคะซึ่ง จำนวนผู้ประกอบการที่เข้าร่วมในโครงการของเราทั้ง 5 กลุ่มเนี่ยทั้งหมด 75 คนด้วยกันค่ะ
กิจกรรมของโครงการนี้นะครับเราแบ่งได้เป็น 3 ระยะด้วยกัน ระยะแรกก็เป็นก่อนการดำเนินโครงการ ระยะที่ 2 ก็เป็นระหว่างการดำเนินโครงการ และระยะที่ 3 เป็นหลังการดำเนินโครงการนะครับ ในส่วนของการดำเนินโครงการเนี่ยก็พวกเราก็เป็นการ ประชุมในการเตรียมความพร้อมในการวางแผนมอบบทบาทหน้าที่ว่าใครรับผิดชอบด้านไหน รวมถึงการ เลือกกลุ่มวิสาหกิจว่าเราจะลงพื้นที่ ในกลุ่มวิสาหกิจใดบ้างที่มีศักยภาพใน 3 จังหวัด ส่วนระหว่างการดำเนินการเนี่ยนะครับเมื่อเราได้กลุ่มแล้วเนี่ยเราก็ลงไปทำอะไรครับ ลงไปสำรวจพื้นที่ เพื่อหาชุดความรู้เช่น ศักยภาพของกลุ่มปัญหาและก็อุปสรรคของกลุ่ม และที่สำคัญที่สุดคือศึกษาความต้องการในการที่จะพัฒนาคือหมายความว่าเขา มีจุดอ่อนในเรื่องอะไร แล้วก็เขามีความต้องการในการพัฒนาในเรื่องอะไร หลังจากเราได้ชุดความรู้แล้วนั้น เราก็กลับมาออกแบบชุดความรู้ เพื่อที่จะ ลงไปอีกครั้งหนึ่งเพื่ออบรม ในแต่ละกลุ่ม 5 กลุ่มเนี่ยองค์ความรู้จะมีความแตกต่างกัน เมื่อเราเสร็จสิ้นการดำเนินโครงการเนี่ยทางโครงการเองเราก็ได้มีการติดตามการใช้ประโยชน์รวมถึงสรุปการติดตามการใช้ประโยชน์ต่างๆ
สามารถสรุปเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผลที่เกิดขึ้นกับนักศึกษา อาจารย์ มหาวิทยาลัย และสังคมได้ดังต่อไปนี้สำหรับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน หลังลงพื้นที่บริการวิชาการ บุคลากร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน มีทักษะความสามารถทางธุรกิจสำหรับการเป็นผู้ประกอบการยุคใหม่ เพิ่มขึ้น ดังนี้กลุ่มวิสาหกิจสามารถจัดทำบัญชีเบื้องต้นและคำนวณต้นทุนเพื่อรองรับการจัดจำหน่ายทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน สามารถสร้างสรรค์สินค้ารูปแบบใหม่ ที่ตรงตามความต้องการของผู้บริโภค กลุ่มวิสาหกิจชุมชน สามารถสื่อสารภาพลักษณ์ของกลุ่มและสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ให้น่าจดจำเพิ่มขึ้นสำหรับนักศึกษา ได้รับความรู้จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยประสบการณ์จริง และนักศึกษาได้เรียนรู้การปฏิบัติงานจริง ตามศาสตร์โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ได้เรียนรู้เข้าใจ ศิลปวัฒนธรรมของประเพณีของชุมชนค่ะ
ในส่วนของผลการดำเนินงานมิติของอาจารย์นะคะ คณาจารย์คณะวิทยาการจัดการได้นำองค์ความรู้ต่างๆนะคะ ไปจัดกระบวนการให้วิสาหกิจเนี่ยได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ แนวทางวิธีการทำงานและสามารถต่อยอดในการทำธุรกิจได้ ในขณะเดียวกันค่ะ คณาจารย์คณะวิทยาการจัดการก็นำโจทย์จากท้องถิ่นจากชุมชน มาออกแบบกระบวนการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้นักศึกษาได้รับโจทย์จริง สถานที่จริง และข้อมูลจริง เพื่อไปทำข้อมูลในการเรียนรู้ต่อไป นะคะ ในมิติถัดไปค่ะ เป็นมิติทางด้านของมหาวิทยาลัยนะคะ มหาวิทยาลัยเกิดเครือข่ายระหว่างมหาวิทยาลัยกับชุมชนนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนในพื้นที่ที่สำคัญผลกระทบนี้ค่ะ ก่อเกิดผลกระทบในมิติของสังคมที่ทำให้วิสาหกิจชุมชนเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
Point หลักเลยนะครับที่เราสามารถที่จะต่อยอดได้นั่นคือเรื่องของการตลาดนะฮะเรื่องของการตลาดซึ่ง ถ้าพูดถึงก็คงจะต้องเป็นด้านการตลาดแบบยั่งยืนนะครับเพื่อที่จะให้พื้นที่นะครับเกิดรายได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
หลังจากทีมงานของเราเข้าไปบริการวิชาการในเขตพื้นที่ชุมชน เราพบว่าสิ่งที่ช่องว่างระหว่างชุมชนและก็กลุ่มวิชาการที่ลงไปนั้นก็คือชุมชนไม่สามารถที่จะต่อยอดธุรกิจของตัวเอง ให้มันขึ้นในระดับภูมิภาคหรือว่าระดับประเทศได้ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราเข้าไปส่งเสริมก็คือเราใช้ทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ในการส่งเสริมให้ผลิตภัณฑ์ของชุมชนนั้นได้รับการตอบรับจากนั้นสิ่งที่เราเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องสร้างแพลตฟอร์มให้กับกลุ่มชุมชน เพื่อจะได้ระบายสินค้าจากที่ผลิตออกมานั้นสู่ตลาดที่กว้างขึ้น
โครงการนี้จัดได้ว่าเป็นโครงการที่ออกแบบการเรียนรู้ให้เกิดการพัฒนาผู้ประกอบการ ให้เป็นผู้ประกอบการได้นำความรู้เกี่ยวกับ ทักษะออนไลน์ ทักษะโดยนำเทคโนโลยีและความรู้ใหม่ๆไปให้ทำให้ผู้ประกอบการนะคะวิสาหกิจชุมชนเกิดการพัฒนานะคะที่สำคัญคือสามารถที่จะเกิดการสร้างรายได้อย่างยั่งยืน เพราะว่ารู้เท่าทันถึงการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบันนะคะและขอขอบคุณมหาวิทยาลัยที่ออกแบบรูปแบบการเรียนรู้ให้กับท้องถิ่นให้เกิดการพัฒนา ซึ่งโครงการครั้งนี้ได้พัฒนาในถึง 3 จังหวัดนะคะซึ่งเป็นโครงการที่ดีและสิ่งสำคัญอยากให้เกิดการดำเนินการอย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ
ก็หวังว่านะคะโครงการ DEC ของเราในครั้งนี้จะเป็นฟันเฟืองเล็กๆนะคะที่จะขับเคลื่อนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราให้มีได้รับการพัฒนานะคะอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตค่ะ